รักมั้ยนะ เลขาคิม ซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ระหว่างลูกน้องกับเจ้านาย พนักงานสาวสวยกับลูกชายประธานบริษัท และเขายังเป็นรองประธานบริษัทที่นางเอกทำงานอยู่ เริ่มเรื่องจากพักซอจุนรองประธานบริษัทยักษ์ใหญ่ของเกาหลีหล่อ smart perfect ทุกอย่างที่มีความหลงตัวเองสูง ตามมาด้วยเลขาที่ทำงานเนี้ยบทุกอย่างอยู่กับเขามาอย่างยาวนานเป็นเวลา 9 ปี ทั้งที่พระเอกเป็นคนที่ขี้จุกจิกบ้างาน ไม่เคยคิดจะหาสาวสวยมาแต่งงานเลย วันหนึ่งนางเอกจึงคิดได้ว่าเธออยากจะมีชีวิตเป็นของตัวเอง เลยอยากจะลาออกเพื่อไปหาสามีเป็นตัวเป็นตน เพราะถ้าหากทำงานกับพระเอกต่อไปก็คงไม่ได้มีแฟนสักที นางเอกจึงคิดจะลาออก แต่ว่าพระเอกของเรานั้นไม่เห็นด้วย จึงคิดหาวิธีทำยังไงกันแน่ ที่จะให้นางเอกอยู่ต่อไป ไหนๆก็ไหนๆแล้ว พระเอกก็เลยจะจีบนางเอกซะเลย เอานางเอกมาเป็นนายหญิงของบริษัทซะเลย แต่ด้วยพระเอกไม่เคยจีบคนมาก่อน เป็นคนที่บ้างานอยู่แล้ว แถมนางเอกรู้สึกว่าจะยังเบื่อกับพระเอกอีกด้วย ที่เขาเป็นคนที่ขี้จุกจิก เสื้อผ้าหน้าผมจะต้องเป๊ะตลอดเวลา ถ้าอยู่กับพระเอกต่อไปก็คงอึดอัดน่าดู นางเอกจึงทำตัวปฏิเสธไป แต่ด้วยพระเอกของเราเป็นคนที่หลงตัวเองมากๆ ไม่ยอมรับว่านางเอกปฏิเสธ ตามตื้อและเรื่องราว comedy โรแมนติกจึงเกิดขึ้นมากมาย เมื่อพระเอกที่ไม่เป็นอะไรเลย เกี่ยวกับการจีบหญิง perfect ทุกอย่าง แต่พอให้พูดถึงเรื่องการจีบผู้หญิงก็ยังหนีไม่พ้นความหลงตัวเอง คิดว่านางเอกจะหลงชอบตัวเอง คราวนี้เป็นฝั่งพระเอกจะต้องมาตามเอาใจนางเอกกันบ้าง จึงทำให้คนรอบข้างทำตัวไม่ถูก อย่างเช่นพนักงานบริษัทแล้วเลขาคนอื่น ที่เรียกว่าเป็นตัวละครสมทบที่มีสีสัน เป็นตัวชงชั้นดีที่ทำให้เราฮา ถ้าใครอยากจะรู้ถึงความสนุกเป็นยังไง ก็ต้องไปติดตามชมกับรักมั้ยนะเลขาคิม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเราสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ